สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทุกคนมานำเสนอเกี่ยวกับหุ่นยนต์ Delivery ส่งอาหารนะครับผมซึ่งเป็นการคิดค้นของเด็กมหาวิทยาลัยสารคามนะครับผมเป็นการส่งอาหารแบบใช้หุ่นยนต์แทนคนนะครับ ซึ่งตัวหุ่นยนต์นี้สามารถป้อนคำสั่งได้ ทุกคนเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการส่งอาหารไหมครับผมไปดูบทการสัมภาษณ์กันเลยครับ
ค่ะแนวคิดในทำหุ่นหุ่นยนต์ Delivery Robot นะคะ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ยังคงเป็นปัญหาที่แก้ไม่หายนะคะ และรถจักรยานยนต์ก็เป็นส่วนที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หากเรายังใช้จักรยานยนต์ในการส่งอาหารปัญหาที่เกิดขึ้นก็จะไม่ลดลงนะคะ อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนอีกด้วยค่ะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานะคะ จะเป็นทั้งร้านอาหารขนาดใหญ่และขนาดเล็กภายในประเทศและต่างประเทศนะคะ
Delivery Robot หุ่นยนต์ที่บริการส่งอาหารด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่ออำนวยความสะดวกต่อลูกค้าที่ต้องการสั่งอาหารไปส่งที่บ้านหรือตามสถานที่ต่างๆ หากลูกค้านั้นไม่สะดวกหรือไม่สามารถมารับอาหารเองได้ การใช้บริการ Delivery Robot ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดี และยังเพิ่มความมั่นใจว่าอาหารของลูกค้านั้นจะปลอดภัยอีกด้วยค่ะ จากผลการสำรวจนะคะพบว่าลูกค้าส่วนมากมีความสนใจที่จะใช้บริการ Delivery Robot ค่อนข้างมากในจำนวน แปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
จุดเด่นหุ่นยนต์ใช้ระบบ Slam Position Mapping System ครับ ในการสร้างแผนที่และตำแหน่งต่างๆ ระบบเลเซอร์ในการเดินตรวจจับสิ่งกีดขวางและเป็นหุ่นยนต์ขนาดเล็กที่เน้นความคล่องตัวเป็นหลักครับ ฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ เซ็นเซอร์ในการตรวจจับและหลบหลีกสิ่งกีดขวางรวมถึง เอ ไอ ในการคำนวณเส้นทางที่ดีที่สุดครับ สามารถเชื่อมกับอุปกรณ์เสริมภายนอกได้ เช่น ปุ่มเรียกหุ่นยนต์ การเปิดประตูอัตโนมัติครับ สามารถเดินไปยังตำแหน่งต่างๆ ตามที่เรากำหนดและยังติดตามดูผ่านกล้องได้ด้วยครับ การนำโปรโมชั่นผ่านหน้าจอสามารถใส่รูปหรือคลิปวิดีโอผ่านหน้าจอได้เพื่อแสดงโปรโมชั่นหรือเมนูแนะนำต่างๆครับ ระบบมีระบบแจ้งเตือนเมื่อหยิบอาหารผิดครับ จำนวนลูกค้าเป้าหมายนะครับ แปดสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ กลยุทธ์ทางการตลาดนะครับ การตั้งราคาที่ถูกกว่าคู่แข่ง เกินครึ่งหนึ่ง เช่น การจัดโปรโมชั่นในการใช้บริการเป็นครั้งแรกครับ การลงคลิปวิดีโอที่สร้างเป็นเรื่องเป็นราว เพื่อเผยแพร่ในช่องทางสื่อออนไลน์ครับ บริการหลังการขายที่สม่ำเสมอครับ สามารถส่งพนักงานไปสอบถามความพึงพอใจได้อย่างรวดเร็วครับ
ช่องทางการสื่อสารและเข้าถึงผู้บริโภค การโฆษณาผ่านระบบอินเทอร์เน็ต การติดต่อลูกค้าโดยตรงค่ะ แหล่งรายได้ รายได้จากการขายสินค้า รายได้จากการทำการตลาด การขายอะไหล่และซ่อมบำรุง รายได้จากการส่งสินค้า ส่งออกสินค้าค่ะ
เอาละครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับของแนวคิดของเด็กมหาวิทยาลัยสารคาม ผมคิดว่าเป็นแนวคิดที่โอเคแล้วก็ดีเลยนะครับผม ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้กับร้านอาหารในประเทศไทยในหลายๆร้านนะครับ ซึ่งทุกคนคิดเห็นกันยังไงนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์มาให้ผมดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ